เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าอีกจำนวนหกเตานะครับผมเดี๋ยวมาดูเตาแต่ละรุ่นนะครับที่ลูกค้าสั่งทำมาเป็นรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นหน้าเตาหกนิ้วนะครับตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับความสูง สามสิบเซนติเมตรนะครับฐานตั้งหม้อ สามสิบคูณสามสิบ นะครับตัวนี้นะครับก็มีความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผมนี่ครับก็สั่งทำมาสองเตานะครับตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมีเหล็กข้ออ้อยพาดแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากได้ อ่าแบบมีฝาปิดนะครับแบบมีฝาปิดนะครับก็จะเป็นตะแกรงรองหม้อแบบเตาแก๊สนะครับผมสามารถใส่ฝาปิดได้นะครับแต่จะไม่มีเหล็กข้ออ้อยแบบนี้นะครับผม อ่ะตัวนี้ สองพันเก้าร้อย นะครับถัดมานะครับตัวนี้ก็เป็นเตาหกนิ้วเช่นกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผม นี่นะครับก็ หน้าเตาหกนิ้วนะครับฐานตั้งหม้อ สามสิบคูณสามสิบ นะครับผมแต่ตัวนี้ยกสูงขึ้นมา เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับก็มีความยาวอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะครับผมช่องใส่พัดลมนะครับจะหลบอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ตรงนี้นะครับก็พัดลมจะเกิดความร้อนสูงจะทำให้พัดลมพังง่ายนะครับผมถึงออกแบบมาให้พัดลมอยู่ต่ำแบบนี้นะครับก็คือความร้อนมันจะกระจายขึ้นด้านบนจะไม่ค่อยโดนพัดลมนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ดูเหล็กที่ใช้ทำนะครับเป็นเหล็กหนาทั้งหมดนะครับ ครับหนามากนะครับถัดมาตัวนี้เป็นหน้าเตาแปดนิ้วแบบตั้งโต๊ะนะครับผมตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับฐานตั้งหม้อ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับผม นี่นะครับก็จะทำให้แข็งแรงนะครับล็อกให้แข็งแรงแบบแน่นหนานะครับผม ฝักบัวด้านในเตาใหญ่นะครับผม เหล็กข้ออ้อยพาดแบบนี้นะครับเหล็กตัวนี้ที่ใช้ทำเป็น เหล็กฉากนะครับมีความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับผม ตัวนี้นะครับราคา สามพันแปดร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับตัวนี้กระบอกน้ำมันได้สามลิตรนะครับผม อ่านะครับถัดมาตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าเตาสิบนิ้วนะครับผมตัวนี้ก็มีความสูงอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรฐานตั้งหม้อ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับผมตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมใหญ่มากนะครับกระบอกน้ำมันสามลิตรนะครับผมทั้งหมดนะครับก็ใช้จากเหล็กหนาทำนะครับส่วนถัดมาตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าเตาสิบนิ้วเช่นกันนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ นี่นะครับตะแกรงกันลมด้านข้างแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้มีตะแกรงกันลมด้านข้างนะครับผมก็ใส่ให้นะครับ ตะแกรงกันลมด้านข้างอย่างดีนะครับนี่นะครับ อย่างสวยนะครับผม นี่นะครับ เหล็กที่ใช้ทำด้านข้างนะครับเป็นเหล็กอย่างดีนะครับเคลือบพลาสติกนะครับผม ก็เดี๋ยวแกะออกให้รับชมเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นถุงซีลแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา สี่พันสองร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับผม นี่นะครับก็เป็นตัวเตาทั้งหมดที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับ ก็นี่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเตาไม่ใช้แก๊สได้คุณภาพแข็งแรงแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆทุกเตานะครับ เหล็กหนาแน่นอนรับประกันนะครับ สั่งทำมาได้เลย